พ่อผมเป็นอัยการแม่ก็เป็นทนายความครับ
โอ้โห
อย่าลืมยิ้มเยอะๆนะครับผม
ยิ้มเยอะๆอ๋อโอเคครับ
ใช่
ครับผม
คือเพลงมันร้องว่าไก่ย่างถูกเผาแล้วก็เลยแบบสงสัยว่าสรุปไก่โดนย่างหรือว่าไก่โดนเผาแค่นั้นแหละ
อ๋อไก่
ถ้ารู้สึกกับใครคนหนึ่งเกินกว่าคำว่าเพื่อนแต่เขาคิดกับเราแค่เพื่อนนะครับเราควรจะทำยังไงต่อเหรอครับ
พี่มีมุมมองความรักอย่างหนึ่งพี่มองว่าการที่เราหาใครสักคนหนึ่งอะถ้าเราเลือกที่จะหาคนที่มาเป็นคนที่เป็นแฟนของเราอะแม่งจะรู้สึกว่าเราตามหาเว้ย
ครับ
แต่พี่อะแค่รู้สึกว่าพี่จะตามหาคนที่ไม่ใช่แฟนของเราแล้วตัดทิ้งไปเรื่อยๆนึกออกไหมลองมองในเป็นแบบมองในมุมกลับอีกมุมหนึ่งอะสมมติยกตัวอย่างเช่นปีทั้งปีเราแม่งจะต้องเจอผู้หญิงทั้งหมด20คนหนึ่งคนที่เป็นแฟนทั้งปีเนี่ยเราต้องใช้เวลาการตามหาคนคนเดียวแต่พี่ไม่คิดอย่างนั้นทั้งปีอ่ะพี่จะตามหาคน19คนที่ไม่ใช่แฟนกู
อืม
แล้วก็ตัดออกไปซะ
แล้วก็ตัดออกไปซะไม่แน่คนที่หนึ่งไม่อาจจะมาในตอนที่คนที่3เลยก็ได้หรือไม่อาจจะมาตอนคนที่20ก็ได้
ครับ
แต่กูไม่แซดเพราะว่าเขาไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวคนใช่แม่งก็มาเอง นึกออกไหม
อืมครับ
อะไรที่สามารถทำให้เราแบบมีความสุขได้อะทำตรงนั้นไปแล้วเราจะได้ลืมความรู้สึกตรงนี้แต่เราก็ยังไม่ลืมเขาอะ
อืม
ประมาณว่าเราเองก็มีความสุขในชีวิตด้วยเพราะว่าถ้าอยู่กับความรู้สึกจมอยู่แบบนี้มัน
อืม มันไม่ไปไหนอ่ะ
อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่
ใช่
อย่าลืมยิ้มเยอะๆนะครับผม
ยิ้มเยอะๆอ๋อโอเคครับ
ใช่
ครับผม
ผมอยากเป็นเชฟมากๆครับแต่ว่าทางบ้านเขาไม่ชอบครับไม่ชอบที่ผมจะเรียนด้านนั้นครับ
ครับ
เขาบอกเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบด้านนั้น
เขาบอกว่าเขาอยากให้ผมเรียนนิติศาสตร์ครับพ่อผมเป็นอัยการแม่ก็เป็นทนายความครับ
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาอยากให้ผมเดินตามทางเขาด้วยครับคือผมจะเลือกทางไหนดีจะเลือกตามที่บ้านหรือว่าจะเลือกตามทางของตัวเองดีครับ
เขาเป็นอัยการนะเขาเป็นถึงอัยการเขาเป็นถึงทนายความเขาต้องมีเหตุผลเขาต้องเข้าใจเขาต้องมีเหตุผลอยู่แล้วเขาทำงานมาเยอะมากเขาต้องเก็ตอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาก็อยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกันหรือไม่แน่ม.6จริงๆมึงอาจจะไม่อยากเป็นเชฟแล้วก็ได้มึงอาจจะอยากเป็น
อืม
นิเทศก็ได้ใครจะไปรู้หรืออาจจะอยากเป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็ได้ใครจะไปรู้ตั้มดีมากที่เราเครียดกับชีวิตเว้ย
ที่เราจริงจังกับอนาคตใช่
ที่เราจริงจังกับชีวิตที่เราเครียดกับสิ่งที่เราทำอยู่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่อย่าลืมรีแลกซ์ตัวเองบ้างนะ
ถูกแล้ว
ครับโอเคครับ
อืมโอเคตั้มก็
ขอบคุณตั้มมากครับ
ทำตาม
ครับ
อะไรก็ตามถ้าตัดสินใจไปแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากกับมันนาน
อืม
นะรีบๆผลักตัวเองขึ้นมาแล้วไปต่อนั่นแหละเพราะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมันเหนื่อยพี่เข้าใจพี่โคตรเข้าใจความรู้สึกของเด็กม.5
ครับ ครับ
แรงกดดันแม่งเยอะเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยว่ะ
ใช่
คือเพลงมันร้องว่าไก่ย่างถูกเผาแล้วก็เลยแบบสงสัยว่าสรุปไก่โดนย่างหรือว่าไก่โดนเผาแค่นั้นแหละ
อ๋อ
จริงๆเพลงเนี้ยไม่ใช่เพลงที่เกี่ยวกับไก่
เอ้ย
มันคือคน
อ๋อ
คนชื่อไก่
อ๋อ
คนชื่อไก่ย่าง
อ๋ออ๋อโอ้โห
จริงๆมันคือคนชื่อไก่ย่างจริงๆไอ้คนชื่อไก่ย่างเนี่ยมันจะมีสมัยก่อนคนไทยสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเลยเขาจะเรียกกันอย่างยกตัวอย่างอย่างพ่อเพื่อนผมบางคนชื่อหมูชื่อเป็ด
คนชื่อ เออ เออ
ชื่ออะไรเงี้ยนึกออกไหมคนสมัยก่อนเขาชื่อประมาณนี้มันก็จะมีชื่อไก่
อืม
ชื่อไก่ธรรมดามันน่าเบื่อไอเนี่ยชื่อไอไก่แต่อยากชื่อว่าไก่ย่างไง
อืมแล้วทำไมไม่ใช่กุ๊กไก่พี่ง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่ไงสมัยนั้นมันไม่มีกุ๊กไก่กุ๊กไก่มันกุ๊กกุ๊กมันไม่ได้รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไก่ย่างมันมีอาหารเกิดขึ้นมาตอนนั้นก็เลยเป็นคนชื่อไก่ย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยไอไก่ย่างเนี่ยแม่งไปเดินป่า
เออ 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 เดี๋ยว
เดินไปปุ๊บแม่งเจอชนเผ่า
เฮ้ย
ชนเผ่าแม่งจะกินคน
อ๋อ
เอามาปุ๊บแม่งจับมัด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 โยนลงไปบนกองไฟไฟยังไม่ได้จุดนะโยนลงไปบนกองไฟก่อนนะแต่เป็นแบบ
เอ้ย ยาวยาวไหม
นะ
กองไฟยาวไหม
กองไฟยาว12 เมตร
เฮ้ย
กองแต่กองไฟไม่จุดนะกองไฟยังไม่จุดนะคือเอาไปปักลงไปปุ๊บปุ๊บกองไฟยาว18
อ่า
เมตรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จุดไม่ใช่เหรอ
ลมมันพัดไฟมันลาม
อ๋อ
โอ้กู
นั่นแหละลมพัดไฟลามแต่ยังไม่ได้จุดไงพี่
มาตามจับตับนี้ได้ไงวะ อ่ะกองไฟนะฮะก็คือโดนปักลงไปเสร็จปุ๊บ
ยาว20 เมตร
ไอ้ยังไม่จุด เนี่ยจังหวะเนี้ยไอ้ไก่ย่างถูกเผาไงเห็นไหมเริ่มมาแล้วไอ้คนเผาเนี่ยมันจะมาจุดไฟไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบคืออันนี้จะเสียบเพื่อฆ่าไก่ย่าง
อ๋อเขายังไม่ตายเขาโดนมัดทั้งเป็น
ใครยังไม่ตายก็โดนมัดอยู่จะโดนจะฆ่าไก่ย่างจะเสียบมันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาอันเนี้ยโดนเสียบตูดแล้วแต่คือมันไม่ได้เสียบเข้าไปในตูดไงจะเสียบแค่ปักเข้าไปเฉยแต่ไม่ตายแล้วจังหวะที่แบบร้อนจริงร้อนจริงคือไอ้ไก่ย่างมันดิ้นร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงไม่ไหวแล้วร้อนจริง เออ
คือเพลงเนี้ยผมไปเห็นตอนที่เขาถ่ายทำ MV แต่ว่า MV ไม่ได้ on เพราะว่าติดเรทเกินไปเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับระหว่างที่ไก่กำลังจะสุกใช่ไหมฮะพระเอกหนึ่งกับพระเอกสอง
ครับผม แล้วมันเสียบตูดไปยังคือยังไม่ได้เสียบก็เลยเสียบ
ยังกำลังจะเสียบตูดนี่นะไก่ย่างถูกเผาทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับพี่มิ้นทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันไก่ย่าง
อยู่บนเตาแล้ว
อยู่บนเตาแล้วสุกแล้วมันจะโดนไม้เสียบ
ก็คือเสียบเพื่อเอาขึ้นมากิน
ใช่ไก่ย่างที่ถูกเผามันกำลังจะโดนไม้เสียบ
เสียบตูดซ้าย อ้อย เสียบตูดขวา อ้อย
จังหวะที่ไฟลุกขึ้นมากำลังจะโดนไม้เสียบพี่มิ้นเห็นหน้าผมนะพี่มิ้นนึกภาพเตาที่มีไก่สองตัว
อ่า อ่า
มันกำลังจะโดนเสียบปุ๊บไก่ย่างถูก
ก็คือไม่โดนอ่ะแล้วมันจะย่างได้ยังไงถ้ายังไม่เสียบ
วางบนเตาครับ
เอาวางมันเป็นเตาตะแกรงไงเอาเป็นเตาตะแกรง
เตาตะแกรงใช่เอาไก่ดิบนะฮะไก่ดิบเปียกๆนะฮะ
เหมือนเป็นเตาไอ้นี่ไงเหมือนเป็นเตาปิ้งหมูย่างเตาคอหมูปิ้งเตาหมูปิ้ง
ใช่ ไก่ดิบเปียกๆที่หมักมาแล้วเนี่ยวางลงไปปุ๊บแต่ไฟยังโอเคอยู่
อ่า อ่า
จังหวะที่ไก่เริ่มสุกปรากฏว่าน้ำมันจากไก่ไหลลงไปเยอะเกินไป จังหวะที่กำลังจะเสียบนะจังหวะที่กำลังจะเสียบไก่ย่างแล้วไก่ย่างกลายเป็นไก่ย่างแล้วถูกเผาขึ้นมามันจะโดนไม้เสียบจังหวะที่ไฟลุกขึ้นมามันก็จะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาแต่แค่เล็งไว้ไงปรากฏว่าไอคนที่ร้อนจริงๆไม่ใช่ไก่คนที่ร้อนจริงๆคือพระเอกหนึ่งและพระเอกสองร้อนจริง
อ๋อไฟไม่ขึ้นเสียบ อ๋อ อ๋อ อ๋อคือมือ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มือร้อนอ๋อมือมันร้อนขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ นี่คือที่มาของไก่ย่างถูกเผา
ผมเพิ่งแต่งเมื่อกี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ Facebook Coolkids Thailand ด้วยนะครับผม แล้วก็แวะไปกด Subscribe ให้กับ YouTube ช่อง Coolkids Thailand ด้วยนะครับ Just do it the Queen the Deutsch Time พูดอะไรไหม